จากหนังสืออานุภาพหลวงปู่ยุคต้นวิชา บทที่สองตอนที่ สิบเอ็ดทับสาม เรื่องแปลงร่างเป็นยักษ์กับเรียนวิชาแปลงเพศ แต่คราวนี้คุณยายทองสุขท่านไปโดยไม่ใช้กายละเอียดที่เป็นร่างมนุษย์เหมือนครั้งก่อน เพราะมาแก้วนำเสนอท่านว่า ให้แปลงร่างเป็นยักษ์จะได้ดูโหดโหดหรือดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อย จะได้สู้กับเขาได้จากนั้นท่านก็นึกแปลงร่างอยู่หลายครั้ง แต่ก็ยังไม่น่ากลัวสักที เพราะก่อนแปลงร่างท่านไปนึกมโนภาพเป็นยักษ์ที่อยู่ในหนังสือพรหมชาติ จนกระทั่งครั้งสุดท้าย ท่านก็เปลี่ยนมานึกถึงภาพยักษ์จอมโหด ตัวที่ไล่ตะเพิดเอาตะบองฟาดท่านมา พอนึกเสร็จทันใดนั้นกายละเอียดของคุณยายทองสุขก็เปลี่ยนเป็นยักษ์ผู้ชาย หน้าตาโหด โฉด เหี้ยมทันที จากนั้นท่านก็ขี่ม้าแก้วเหาะไปยังปากถ้ำที่เป็นเป้าหมาย เมื่อไปถึงก็ไม่รอช้า รีบยกตะบองเคาะประตูถ้ำดังตุบตุบ โดยคิดในใจว่า ถ้าเจ้ายักษ์ตัวที่ไล่ฟาดเราเปิดประตูออกมา เราจะเอาตะบองที่ถืออยู่ในมือฟาดเพื่อแก้แค้นทันที แต่ก็ผิดคาด เพราะผู้ที่เปิดประตูกลับเป็นภรรยาแสนสวยของยักษ์ที่กำลังอุ้มลูกยักษ์ผู้น่ารักน่าเอ็นดูออกมาพร้อมกับแสดงอาการดีใจ แล้วบอกลูกที่อุ้มอยู่ว่า ลูกจ๊ะ พ่อหนูกลับมาแล้ว พ่อหนูกลับมาแล้ว และเพื่อให้แนบเนียน คุณยายทองสุขจึงสวมรอยทำตัวเป็นประดุจสามีของนางยักษ์ไปจริงๆ และด้วยกิริยาท่าทางอันแสนอบอุ่นของนางยักษ์ที่คอยปรนนิบัติเอาอกเอาใจคุณยายทองสุขเป็นอย่างดีนี้เอง ก็เลยทำให้ท่านเกิดรู้สึกหวั่นไหว นึกหลงรักนางยักษ์ขึ้นมาแบบนิดๆ แต่เนื่องด้วยภารกิจที่เป็นเป้าหมายหลักที่อยู่ในใจ ท่านก็เลยใช้กุศโลบายพูดให้นางยักษ์ พาไปดูที่เก็บโคตรทอง และก็ถามถึงความเป็นมาของทองทั้งหมด ซึ่งสรุปได้ว่าโคตรทองอันใหญ่สุดนั้นเป็นของหลวงปู่วัดปากน้ำ คือเมื่อชาติก่อนๆท่านเคยทำบุญเป็นจำนวนมากไว้กับลูกศิษย์ ซึ่งพอรวมๆกันเข้าก็กลายเป็นทองก้อนใหญ่ คือเมื่อท่านทำบุญแล้ว สายสมบัติเก่าก็จะไปเชื่อมกับสายสมบัติใหม่ ซึ่งคนที่มาช่วยหลวงปู่ท่านทำบุญก็จะรวยขึ้นมีเงินทำบุญต่อไปอีก ขณะที่กำลังถามถึงความเป็นมาเรื่องทองอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้นเองก็มีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นอีกจนได้เพราะอยู่ๆม้าแก้วที่รออยู่หน้าถ้ำก็ร้องดังขึ้นและด้วยเสียงนี้คุณยายทองสุขจึงรีบขอนางยักษ์ออกไปดูหน้าถ้ำเพียงลำพังซึ่งก็ปรากฏว่ายักษ์ผู้เป็นสามีตัวจริงและเพื่อนยักษ์สามถึงสี่ตนได้แห่กันกลับมาแล้วเมื่อคุณยายทองสุขเห็นดังนั้นก็ตกใจรีบกระโดดขี่ม้าแก้วและเหาะกลับด่วนที่สุดพร้อมกับยังรู้สึกผูกพันอาลัยอาวรณ์นางยักษ์และลูกน้อยประดุจการจากภรรยาของตนเองมาจริงๆซึ่งพอกลับมาถึงหลวงปู่ท่านก็รู้ในที่จึงรีบดุขึ้นทันทีว่า ไอ้สุขเอาอีกแล้วเอ็งไปเป็นชู้กับเมียเขามาหรือ คุณยายทองสุขจึงรีบแก้ตัวด้วยเสียงอ้ำอึ้งว่าเปล่าเจ้าค่ะลูกเปล่าจริงๆ จากนั้นหลวงปู่ท่านก็หัวเราะและนึกสนุกถามขึ้นใหม่ว่า ไอ้สุขเอ็งอยากเป็นผู้ชายไหมล่ะ คุณยายทองสุขรีบตอบด้วยความดีใจว่า อยากเจ้าค่ะลูกอยากเป็นผู้ชายเจ้าค่ะมาติดตามฟังในครั้งหน้าว่าคุณยายทองสุขสามารถเป็นผู้ชายได้หรือไม่